the law of karma remember this in your mind avoid the bad do only good purify your mind when you die you'll go to heaven you have to know and you must know life's in the cycle Samsara, there is no way to get away under the law, the law of karma. เป็นนักเรียนอนุบาลฝันนิฝันวิยาเรุ่มเปิดโรงเรียนค่ะลูกเริ่มเข้าวัดพระธรรมกายมาปีสองเจโดยมีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในธนาคารด้วยกันเป็นคนพามาครั้งหนึ่งลูกมีโอกาสได้กราบคุณยายอาจารย์พอรู้ว่าธรรมสิทธิ์เอกเขาพระเด็กเปหลงปูลูกรู้สึกดีใจมากเสมือนบรรยากาศวัยยาวที่ลูกเคยได้ไปสร้างบรมิทิวัดปากน้ำภาษีเจริญ หวนกลับคืนมาอีกครั้งโลกรู้สึกอบอุ่นเป็นสุขอย่างบอกไม่ถูกแล้วก็ได้สร้างร้่มามีกมุขณะเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้เจ้าค่ะโลกกลา่าวพราคามีตาครูม่ใหญ่ฝันในฝันดังนี้ค่ะตันลูกพอเกิดมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ลกูกป่วยบ่อยมาก่านนักงึกษจังยกลูกใครไปอยู่กับยาย ยายจะพาลูกไปทำบุญที่วัดปากน้ำภาษีเจริญอยู่เป็นประจำเวลาไปก็มียายมีน้องสาวของยายและคุณตาคือน้องเขยคุณยายไปด้วยกันลูกก็ได้บพบกับเด็กคุณหลวงปู่สดด้วยท่านดูเด่นมากแล้วก็น,น่าเกรงขามตอนนั้นลูกอายุประมาณแปดขวบวัดปากนะ้ำเป็นเสมือนวัดประจำครอบครัวเลยทีเดียว คุณตาหรือน้องเขยคุณยายเป็นแพทย์มียศเป็นพลเรือจัตาวามีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารเรือแล้วก็เป็นน้องชายแท้ๆของแม่ชีทุม่มจะเป็นหัวหน้าโรงครัวของวัดปากน้ำปาษีเจริญคุณตาได้เป็นแพทย์ที่ถวายการรักษาหลวงปู ตั้งแต่หลวงปู่อาพาธจกนกระทั่งหลวงปู่มรณาภาพไม่ได้ฟังเคสของป้าอังหุนว่าป้างุนที่จังหวัดสุพรรณบุรีสองเป็น้องนะจ๊ะแม่ชีท่วมได้ไปอยู่ดุสิบุรีวงมพิเศษเขตไหนลูกกับเริ่มใจเป็นที่สุดเจ้าค่ะทำให้ลูกนึกถึงคุณตาว่า อธนนิสงทิ้งคนตาดิถวายการรักษาพระเดวคุณหลวงปู่อย่างกล้ชิดมาตลอดตอนนี้ท่านตายแล้วนไปอยู่ที่ใดซึ่งสมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นั้นเมื่อมีผู้มาถามพระเดวคุณหลวงปู่ถึงอาการป่วยของท่านท่านก็จะบอกว่าอาการป่วยนั้นรักษาเท่าใดก็จะไม่หายหรอกแต่ว่าหมอคนนี้เขามีความกระตันยูรู้คุณ ก็เลยปล่อยให้เขารักษาไปเถิดจะได้เป็นบุญของเขาต่อมาคุณตาก็เสียชีวิตลงด้วยโรคจราในวัย89ปีตรงกับพศ2528คุณย่างลูกเป็นคนรักความสะอาดรักความเป็นระเบียบมากชอบทำบุญแล้วก็ใจดีกับลูกหลาน คุณย่าอาศัยอยู่กับคุณอาผู้หญิงปกติลูกจะไปเยี่ยมคุณย่าทุกเดือนเมื่อเดือนตุลาคมสองห้าี่ศคุณย่ายุได้9กสบหนึ่งปีวันหนึ่งลูกก็ไปเยี่ยมท่านเช่นเคยแต่ไปเจอคุณย่าหลับอยู่คุณอาบอกกับลูกว่าคุณย่าเป็นลมหลังจากเข้าห้องน้ำขณะคุณย่ากำลังหลับอยู่ลูกก็เลยกลับวันรุ่งขึ้นลูกจึงไปอีก คุณย่าก็ยังไม่ตื่นโลกเข้าไปกระซิบบอกว่าลูกมาเยี่ยมลกเห็นน้ำตาของคุณย่าหลายข้างเดียวทั้งๆท,ท,ที่ยังหลับอยู่นับจากนั้นคุณย่าก็ไม่ลืมตาขึ้นมาอีกเลยเกือบอาทิตย์และทั้งกระจากไปด้วยก้าวสิบหนึ่งปีหลังคุณย่าเสียชีวิตได้เกือบสามเดือนคุณย่าได้มาเข้าฝันลูกบอกกับลูกว่าคุณยายของลูกตายแล้ว ในฝันลูกเห็นคุณยายใส่ชุดขาวคล้ายชุดแม่ชีเดินหันหลังให้คุณยายดูสาวกับเดิมลูกจึงแย่กับคุณย่ายในฝันว่าคุณยายเดินอยู่นั่นเน่ยยังไม่ตายคุณย่ายกับย่ามีว่าคุณยายตายแล้วแล้วลูกกตกใจตื่นแล้วคุณยายก็เสียชีวิตในวันที่ลูกฝันจริงๆนั่นแหละลงอายุได้เก้าสิบหนึ่งปีเท่ากับคุณย่ายเลย อย่าลืมคุณาายาเสียชีวิตได้เกือบสามเดือนนะจ๊ะแล้วมาเข้าฝันในวันที่คุณยายตายคุณแม่สามีปัจจุบ,บันท่านอายุ80ปีท่านมีที่ดินอยู่ผพนหนึ่งประมาณ60ไร่สมัยก่อนเคยทำสวนยางได้เคยจ้างคนงานกันไปทำงานแต่เพราะมีงูตัวใหญ่มีหงอนบนหัวมาปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆในเวลากลางคืน ตอนออกไปกรีดยางคนงานยังเกิดความกลัวสวนยางก็เลยเลิกลมไปกลายเป็นที่ดินว่างเปล่าเขาเร่ยมาต่อมาแม่สามีอยากจะขายที่ดินผืนนี้ได้มีคนแนะนำให้ไปดูกับร่างทรงคนหนึ่งเมื่อพาร่างทรงไปดูที่ดินร่างทรงบอกว่าขายได้เราจะของเดิมอนุญาตแล้ว แต่ท,ท,ที่ดินแปลงนี้แรงแรงเพราะมีสมบัติอยู่ใต้ดินนี่ร่างทรงบอกนะจ๊ะจะขายที่ดินได้ก็ต่อเมื่อขุดสมบัติที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาให้หมดเสียก่อนเพราะสมบัติเหล่านี้มีพญายนาคอยดูแลอยู่นี่ร่างทรงบอกนะจ๊ะจะยกให้เฉพาะคนที่เป็นเจ้าของเท่านั้นซึ่งเจ้าของที่ดินตรงนี้ก็คือคุณแม่สามี เมื่อตอนปี2548ปีเนี้ได้ไปทำพิธีขุดครั้งแรกแม่สามีเราว่าบริเวณนั้นมีจอมปลวกรูปร่างคล้ายส่วนหัวพญานาคไม่ใหญ่นักร่างทรงจะคอยบอกตำแหน่งให้ยืนตรงนี้ให้เดินไปตรงนั้นห้ามเดินข้ามตรงนี้ เราจะไปข้ามหัวพัญญาที่กำลังเคลื่อนที่ออกไปที่อืน่นจากนั้นจึงเริ่มขุดสมบัติร่างทรองให้ใช้จอบขุดดินเดินน้ำราดจ,จนดินชุ่มแล้วก็ายคุณแม่สามีอธิษฐานจิตแม่สามีจึงอธิษฐานว่าถ้าสมบัติที่อยู่ใต้ดินนี้เป็นของท่านก็ขอให้ได้สมบัติอย่างง่ายๆแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เพียงสุยสุยดินท่านก็หยิบของขึ้นมาได้สุยสุยดินของที่ได้จกากใต้ดินมีมากมายอาทิเช่นตุ้มหูเพชรเข็มกระทองประดับเพชรสร้อยคอสร้อยข้อมืออุสราคำทับทิมยกมุกวัวทองคำเป็นต้น ต่มีของบางชิ้นที่รูปแ่าแปลกไม่เคยเห็นมาก่อนคือชิ้นแรกมีลักษณะกลมเหมือนไข่ไก่ที่ปอกเปลือกแล้วดูเหมือนนิ่มแต่แข็งถ้านำไปวางในที่มืดจะเห็นมีแสงออกมาถ้านำไปส่องกับแสงแดดจะมีลักษณะโปร่งแสงมองทะลุดได้ตรงกลางมีเหมือนฟองอากาศอีกชิ้นหนึ่งเป็นรูปปั้นพญายนานคะ ความยาวจากส่วนหัวถึงปลายหางที่ขดยาวประมาณเกือบคืบคุณแม่สามีนำมาใส่โถหล่อน้ำไว้ที่บ้านของท่านโดยโผลส่วนหัวให้พ้นน้ำแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำทุกวันพระต่อมาจู่ๆในโถนั้นก็มีลูกกลมๆคล้ายลูกแก้วเกิดขึ้นเองในโถเป็นอย่างนี้ถึงสามครั้ง ทำให้คุณแม่สามีแปลกใจมากเพราะตอนแรกจะนำมายังไม่มีถามร่างทรงก็ได้รับคำตอบว่าเดิมพญานาคตนนี้เฝ้าสมบัติอยู่ที่ใต้ดินตอนนี้ขอมาอยู่ที่บ้านส่วนโลกกลมๆนั้นคือไข่พญานาคเป็นแก้วสารพัดนึกอยากได้อะไรให้อธิษฐานจิตขอ,อขอ จากลูกแก้วนี้ปัจจุบันลูกแก้วนี้อยู่กับแม่สามีหนึ่งลูกอีกสองลูกยกให้ลูกหลานไปโอ้คงรวยก็ยกใจเลยนอกจากทำพิธีบริเวณที่ดินแล้วในครั้งหนึ่งยังมีการประกอบพิธีที่บ้านด้วยขณะทำพิธีร่างสองด้นํำสำลีปเปล่าไม่มีอะไรไม่ยื่นไม่มีอะไรสำลีปเปล่าไม่มีอะไรไม่ยื่นให้สามีลูกถือไว้ แล้วบอกว่าให้ไปอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูปทั้งครอบครัวเลยอยากได้อะไรก็ให้อธิษฐานขอเอาพอสามีเปิดสัมรีออกมาดูพบว่าข้างในเป็นลักษณะคล้ายก้อนกรวดเล็กๆมีสีขาวบ้างคล้ายก้อนกรวดเล็กๆนะสีเทาอ่อนบ้างสีนวลบ้างล่างทรงบอกว่าเป็นพระธาตุหากนำมาบูชาดีๆพระธาตุจะเพิ่มขึ้นอีก ลูกจะได้นามาใส่เจดีเล็กๆมาไว้บูชาที่ห้องพระแต่ลูกก็ไปกล้าเปิดดูอีกเพราะกลัวกลัว,กล,วกลัวเรื่องสายเวทไม่เจ้าค่ะก็จะตั้งค้าลูกสาควคนโตลูกฝันเห็นทับทิมแดงที่สวยงามมากยิ่งเก็บทับทิมกระเทพทว,วีแล้วก็ยิ่งทับทว,วีเพิ่มขึ้นไม่หยุดจนลูกเหมือนอยู่บนกองทับทิมกองใหญ่มากรอบตัวมีแต่แสงทับทิมริยิบริยับไปหมด จบวลูกคนนี้ทำงานด้านลงทุนของธนาคารต่างชาติเริ่มสนใจศึกษาธรรมะชอบออกไปใส่บาตรตอนเช้าชอบนั่งสมาธิและก่อนที่ลูกสาวเขาเล็กมาเกิดลูกฝันว่าเดินอยู่ใต้น้ำที่สะอาดใสยเย็นตลาดทางแต็มไปด้วดอกบัวสัตบงกฎชูสูงเหนือพนน้ำสายบัวจะละสายใหญ่มากจนตัวลูกเล็กเหลือเล็กนิดเดียว ระหว่างชมด้วยความเพลิดเพลินกับพบกับคนกลุ่มหนึ่งหนึ่งในนั้นนำดอกโบสตับงกติสวยงามมากมาให้โลกดีใจที่สุดปัจจุบันลูกสาวคนเล็กทำงานที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยจึงรับบุนนำสื่อธรรมะไปส่งตามศูนย์สาขาของวัดในต่างประเทศทุกครั้งที่บินกลับก็จะนำของหรือปัจจัยที่ทางศูนย์ฝากมาให้กับทางวาดัดและทุกครั้งที่ลูกคนเล็กกลับมาจากต่างประเทศ เราสอนแม่ลูกก็จะไปกราบพระอาจารย์รูปหนึ่งเป็นประจำท่าน,นาเป็นคนชวในให้ลูกสาวลูกให้เข้าวัดท่านเป็นการวิธีดีมากให้ลูกและครอบครัวลูกมักแปลกใจว่าทำไม้ทำไมถึงรักศรัทธาและคุ้นเคยกับท่านเหลือเกินเวลาร่วมบุญกันท่านจะมีความปลื้มใจในทุกบุญเรากับท่าน,นาเป็นพระลูกชายคำถามช่วยกันจำด้วนยนะจ๊ะคนตาลูกท่านเคยสร้างบารมีกับหลวงปูม่มาอย่างไร ที่ท่านเป็นนายทหารเหลือพลจัตวาพลเรือจัตวาจึงได้ทําหน้าที่แพทย์ถวายการรักษาพระเด็กคุณหลวงปู่ท่านจะได้รับอานิสงส์อย่างไรก่อนตายจะนึกถึงบุญนี้ได้หรือไม่ประโลกของท่านเป็นอย่างไรคะน้ําตาของคุณย่าที่ไหลตอลูกไปกระซิบข้างหูเป็นเพราะท่านอยากบอกอะไรลูกหรือคะ เ่คุณย่าเสียชีวิตไปแล้วท่านมาเข้าฝันลูกจริงหรือเปล่าโดยบุญอะไรทําให้ทั้งคุณย่าและคุณยายอายุยืนปรโลงท่านทั้งสองเป็นอย่างไรลูกสร้างแล้วทาการจําตัวให้ท่านหังแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่และบนที่อาทิตย์ให้เป็นประจําท่านรับบุญได้หรือไม่คะสมบัติที่อยู่ในที่ดินของแม่สามี เดิมเป็นของใครใครเป็นคนดูแลอยู่ทำไมเขาจึงยกให้คุณแม่สามีงูใหญ่ถ้าคนงานเห็นตอนทำสวนอย่างเป็นงูอะไรคะมาประกฏตัวให้เห็นเพื่ออะไรตาหากจะขายที่ดินตั้งทําพิธีขุดเอาของขึ้นมาให้หมดตามที่ร่างทรงบอกหรือไม่คะตอนนี้ยังมีสมบัติอยู่อีกไหมคะอื ถาไม่คุดจะขายได้หรือไม่ถ้าขายแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะลูกน่าม่อยากให้คุณแม่สามีไปยุ่งกับวิชาสสยเวทค่ะของที่มีลักษณะคล้ายไข่โดนิ่มแต่แข็งมีแสงในที่มืดนั้นคืออะไรคะและลูกกลมๆสามลูกจะเกิดขึ้นมาเองในโถที่ใส่ ใส่ลูกปั้นปัญญานาคนั้นคืออะไรเป็นแก้สารพัดนึกจริงหรือไม่พระธาตุจะครอบครองลูกได้มาจากสำลีที่ล่างทรงให้นํามาติฐาน <c oughs> เป็นองค์จริงหรือไม่คะถ้าจริงมาได้อย่างไรเกี่ยวเนื่องก,กับคําอธิฐานจิตหรือไม่คะก็อธิษฐานคนละเรื่องอ <c oughs> และลูกคนบูชาพระธาตุอย่างไรทาไมก่อนตั้งคาลูกสาวทั้งสอง ลูกจะมีความฝันดังกล่าวก่อนมาเกิดเข้ามาจากที่ไหนคะการถือสื่อธรรมะไปศูนย์ต่างประเทศและการถือประจยของสาธุชนจากต่างประเทศกลับมาที่วัดใหญ่จะมีอนันสงสองและมีส่วนร่วมในบุญอย่างไรคะแน่ดีชัชชตาลูกสาวคนแรกเคยรับบุญในลักษณะนี้หรือไม่ทําไมเขาจึงเป็นสุขทุกครั้งที่ได้ไปปฏิบัติธรรมและช่วยงานที่ศูนย์ต่างประเทศโดยเฉพาะศูนย์ออสเตรเลีย สามีของลูกเป็นคนดีมากรักครอบครัวไม่เจ้าชู้ตั้งใจหาเลี้ยงครอบครัวแต่เขายังดื่มเหล้าและสูบบุหรี่อย Mohammed, <to> being ู่จะทําอย่างไรครับเปิดใจเรื่องบุญมากกว่านี้คะลูกชายเขาหัดนั่งสมาธิเขาพอจะมีสายบุญกับหมู่คณะบ้างไหมคะเพื่อนร่วมงานจะเป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกในอดีตชาติเราเคยเป็นกัลยาณมิตรกันมาก่อนหรือไม่ หรือเป็นความคุ้นเคยในปัจจุบันคะโลกสามีและลูกสาวทั้งสองเคยสร้างบกนกบูคนะมารนรูปแบบใดโดยบนอะไรจึงมีโอกาสพบทั้งพระเดวคุณหลวงปู่พระเดวคุณหลวงพ่อและคุณยายาจางคะโดยแลครบกบคลัวเคยสร้างบนกับพระอาจารย์ลูกสาวคนเล็กเป็นอย่างไรในชาปัจจุบันยังผูกพันกับท่านเป็นพิเศษในพุทธนนท์ที่แล้วท่านมีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม แล้มีผลการปฏิบัติทำเป็นอย่างไรคะ <Yeah. S 1> ไม่เกี่ยวแต่ขอเ <Yeah. S 1> อี่ยวด้วยลับตาฟันเป็นตุูปตะเตื่นขึ้นมา,านแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปราคัญชาคุณตาของลูกได้เป็นแพทย์คอยดูแล รักษาพระเดชคุณหลวงปู่ท่านได้เคยสร้างบรมีกับรหลวงปู่มาโดยเคยเป็นหมอที่รักษาหลวงปู่มาหลายชาติแล้วท่านมีจะมีอธัธยาศัยชอบเป็นหมอรักษาคนไข้แล้วก็ได้อธิษฐานจิตมาว่าขอให้ได้อุปถาครักษาหลวงปู่ในชาติต่อต่อ,ตอไป และแนอดีตเคยเป็นหมอหลวงประจำองค์หลวงปู่พระชาติที่หลวงปู่ท่านเกิดเป็นกริสัตตอนก่อนออกบวชด,ด้วยเจ้าท่านจะได้รับอนิสงส์จากการดูแลรักษาหลวงปู่คือจะได้มนุษย์สมบัติที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอายุยืนจะได้ทิพยะสมบัติปิดอบายไปสวรรค์ไปอีกยาวนาน แล้วก็จะได้เข้าถึงพระธรรมกายเป็นต้นจ้ะก่อนตายจิตพองใสใจระลึกถึงบุญทุกบุญได้บุญจึงได้ส่งผลบริวารได้นำเทวรสมารับท่านกลับไปเป็นเทพบุตรสุดหลอมีวิมานทองของดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตสเบียงจาน้ำตาของคุณย่าไหล ตอนลูกไปกระซิบข้างหูท่านตาก่อนก่อนท่านตายเพราะท่านได้ยินที่ลูกพูดแต่ขยับไม่ไดท้ทั้งทั้งที่อยากจะพูดว่าท่านยังไม่พร้อมที่จะตายจ้ะคุณย่าตายแล้วท่านมาเข้าฝันลูกบอกเรื่องคุณยายจริงๆเพราะท่านรู้ว่าคุณยายจะตาย ตรงตามที่ลูกฝันที่มาก็าฝันลูกได้เพราะท่านตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาชั้นดีวนเวียนอยู่ทางๆท,ที่ท่านมีบุญพอที่จะไปได้สูงกว่านีนะ้แต่ใจยังวนเวียนอยู่กับลูกหลานนี่ใจติดอะไรผูกพันอะไรมันก็จะอยู่กับตรงนั้นแหละคุณยาและคุณยายยนยืนเพราะ ท่านชอบทําบุญถวายพระตาหารทั้งในอดีตและปัจจุบันรวมทั้งบุญอื่นๆในพระพุทธศาสนาและบุญกีฬานเบสัตยารักษาโรคถวายพระมาส่งผลจ้าตอนทั้งสองตายแล้วคุณยากลับไปเป็นภูมทเทวาชั้นดีคุณยายไปเป็นเทพธิดามีวิมานทองของชั้นดุสิตบุรีวงบนวิเศษเขตสเบียง ดยบุญที่ทำกับพระเดชพระคุณหลวงปู่จ้าท่านทั้งสองก็ได้รับบุญทุกบุญที่ลูกทำอุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งทำให้ท่านมีทิพเสสมบัติเพิ่มขึ้นกว่าเดิมจ้าแม่เสดาคุณย่าน่าจะไปได้ดีกว่าที่เนาะสมบัติที่อยู่ใต้ดินในที่ดินของแม่สามีเดิมเป็นของอคนทรงจัดฉากเพื่อปลูกศรัทธาให้คุณแม่สามี หลงเชื่อศรัทธาในตัวเขาจะ้ะอย่าไปสนใจเลยไม่เกิดประโยชน์อะไรมันขายยากเอาไว้ใส่ดูเองละดีเอาไว้เอาไว้เอาไว้ดูเองงูใหญ่ที่คนงานเห็นตอนทําสวนตอนนลางคืนคืออ่าคืองูธรรมดาไม่ใช่พญานานคะ แต่คนงานก็นลำหรือกันไปเองอย่าไปสนใจเลยจ้ะมันกลางคืนครึบครือครึบครือมันมองเห็นงนอนน่ะยาวมาถ้าจะขายที่ดินก็ไม่จำเป็นต้องไปขุดของอะไรจากใต้ดินตามที่คนทรงบอกจ้ะให้ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อกับผู้ขายตกลงกันในราคาที่พึงพอใจ,จก,กันทั้งสองฝ่ายแค่นั้นเองละจา้าขายไปเถ่ดจ้ารีบขายไปเถจา้าถ้ามีคนเขาซื้อในราคาดีๆจะรวยอย่างเดียว ไม่มีอาถรรพ์อะไรที่จะทำให้ยุ่งยากนอกจากหลงงมง,งายจากสายเวทจ้ะอาถรรพ์ก็ไม่มีลงถันนาถันอะไรไม่มีทั้งนั <c oughs> ้นขาจะนั้นขายไปเลยจ้า <c oughs> ของที่มีลักษณะคล้ายไข่ดูนิ่มแต่แข็ง <c oughs> มีแสงในที่มืดก็คืออ อินสชนิดหนึ่งที่เอามาเจียเป็นรูปไข่จ้ะไม่ใช่ของอาสาจาย์อะไรได้ไว้เก็บไปเป็นบริกรรมมณิมิตเอาไว้ที่ศูนย์กลางกายจะดีจ้โลูกกุมกมสามลูกที่เกิดขึ้นในโถที่ใส่ลูกปั้นปญานัางนั้นก็คือคือลูกแก้วธรรมดาที่มีคนเอามาใส่เหมาะในการเป็น บริกรรมมันิีมีถูกต้องอย่างซ่อจะทําให้เจอของจริงสักวันหนึ่งจ้ะอืมพญานาคไม่ได้มีอยู่แถวนั้นเป็นเรื่องการสร้างศรัทธาให้เริ่มใสในคนทรงขน่นั้นจ้ะจะไปสนใจเลยสมบัติต่างๆก็ไม่จะขอมีราคาอะไรมากมายนะักเพราะมันคล้ายของจริงมากจ้าเพราะถ้าที่ครอบครองรูกเดยนไปจากสมรีที่ร่างทรงให้นำอธิษฐานนั้นก็ ออาใครว่าคล้ายของจริงคล้ายของจริงถูกต้องจ้าอย่าไปให้ความสํำคัญกับเรื่องนี้มากนะักให้เอาเวลามาสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาะจะดีกว่านี้อีกหลายล้านเท่าจ้าก่อนทั้งขะลูุกสาวทั้งสองหลบไปความผันดังกล่าวก่อนมาเกิดลูกสาวทั้งสองมาจากที่ดน่ดีดีที่สว่างมากเพราะเคยสร้างบพรารมีกัมูคันามาหลายชาติจ้า การถือสื่อธรรมะไปศูนย์ต่างประเทศและการถือประจายของสาชนต่างประเทศกลับมาที่วัดใหญ่จะมีอันดีสองและส่วนร่วมในบุญคือจะได้ปัญญาบาร,รมีและจะได้มีส่วนในบุญที่เขาได้ศึกษาธรรมะแล้วนํามาปฏิบัติทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้นเราก็จะมีส่วนในบุญทุกบุญที่เขาทําจ้ะในดิชาติลูกสาวคนเล็กเคยสร้างบนกระหมูคณะมาหลายอย่างเช่น พุทธันดาที่ผ่านมาได้เป็นกุลธิดาได้มาสร้างบาร,รมีกับหมู่คณนะได้มีความปรารถนาที่ช่วยเผยแพรธรรมะไปทั่วโลกจ้จที่เขามีความสุขทุกครั้งที่ไปปฏิบัติธรรมและช่วยงานที่ศูนย์ต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศออสเตรเลียเพราะเขาเป็นคนรักบุญและเปื่มปิติในการสร้างบุญอีกทั้งสมปรารถนาที่ได้ตั้งความปรารถนามาว่า จะช่วยเผยแผ่ธรรมะพระพุทธศารรสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกจะ้ะสามีางลูกเป็นคนดีคนดีมากรักครอบครัวไม่เจะชู้ตั้งใจหาเลี้ยงครอบครัวแต่ยังดดิมเล่าละสุบุริยูเพราะยังไม่เห็นโทษภัยของเล่าบุรีอย่างแท้จริงที่จะเกิดกับตนเองทั้งในปัจจุบันในปลนโลกและในสังสารวัตต้องหากระมิดให้เขาครบ และลูกก็ต้องเป็นกริมิตรให้กับเขาด้วยใจที่เยีกเย็นและอดทนแล้วก็ส่วนละเอียดก็สั่งสมบุญแล้วก็อธิษฐานจิตให้เทพบุตรคนดีคนดีนี่เนี่ยได้เข้าใจเรื่องความเป็นจริงชีวิตแล้วก็เลิกดื่มเหล้าและเลิกสูบบุหรี่สักวันหนึ่งก็คงจะได้ผลรสามีของลูกก็มีสายบุญสร้างกรบหม่ขคณะมาจะา เพื่อนร่วมงานจะเป็นกัลมิตรกับลูกนนก็เคยเป็นกัลมิตรกับลูกมาทั้งในอดีตและปัจจุบันจ้าได้เคยช่วยประคับประคองให้ลูกได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายชาติแล้วผังนี้ติดตัวมาเมื่อเจอกันอีกในปัจจุบันก็มาทําต่อจ้าลูกสามีและลูกสาวทั้งสองก็เคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาแบบกองสเสบียงอย่างสม่ําเสมอติดเจอกับมหาปุญญาจารย์ทุกท่าน เพราะมีสายบุญร่วมกับมหาปูชนียจารย์ยมาที่ท่งได้อธิฐานจิตทุกครั้งที่สร้างบุญว่าขอได้มาเจอกันอีกเพื่อสร้างบารมีร่วมกันจ้าลูกและครอบครัวเคยสร้างบุญกับพระอาจารย์ลูกสาวคนเล็กมาโดยท่านเป็นกัลายาณมิตรให้จ้าเมื่อพ,พุทธันดรที่ผ่านมาพระอาจารย์ท่านเป็นเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช เดีเอาบทตามพระราชาได้ทำนาทีเผยะแผ่ธรรมะมีผลการปฏิบัติธรรมคือได้กข้าถึงองค์พระภายในแล้วก็บวรตลอดชีวิตกลับดุสิตบุรีวงบนพิเศษเขตหนได้จ้าชาตินี้ก็จะได้ประมาทในการดําเนินชีวิตจะได้กลับบงบบนพิเศษได้อีกชาตินี้มันจะกันแลกไหแต่งใจสร้างารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบนพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า the law of karma belief in cause and effect means belief in the law of karma